อ่าหายลึกอ่าพนมมืออ่าอ่าเมื่อกี้ทฤษฎีไปเรียบร้อยแล้วอ่าสี่ชั่วโมงเลยวันนี้นะโอเคทฤษฎี อ่าพร้อมไหมยังเตียงยังว่างนะมียังเตียงยังว่างใครไม่มีเตียงก็หาเตียงลงได้ อ่า
อ่ะ พร้อมนะครับ
โอเคหายใจลึกๆ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอาจารย์
โอเคอ่ะสงบจิตสงบใจอ่าดึงใจกลับมาที่นี่นะอ่าดึงใจตกหล่นอยู่ที่ไหนอยู่ลงหล่นอยู่ในห้องข้างๆหรือว่าหล่นอยู่ใต้ต้นไม้หล่นอยู่ตรงไหนก็อะไรปล่อยใจให้สบายอย่าไปหงุดหงิดนะวันนี้จะมาจะแถมให้เลยนะเวลาถึงหกโมงเย็นนะ ไม่ไม่ง่วงไม่เลิกไม่หลับคาเตียงไม่เลิกเมื่อวานหลับตุ้ยกันเลยนะ โอเคพร้อมแล้วหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเคใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราจะมีท่าเก็บตกเพิ่มเมื่อกี้มีคนขอมางูรัดเขียดนะนะจะไม่แถมนะ
อ่ะ เช็คส้นเท้าครับ แบะส้นเท้าออก ชิดกันนะครับ ดูว่าข้างไหนสั้นข้างไหนยาวนะครับ เสร็จแล้วก็ยก ตั้งฉากขึ้นนะครับย่อตัวลงให้เป็นแนวเดียวกับส้นเท้านะครับดูว่าสูงต่ำข้างไหนเท่ากันไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินมาทางซ้ายมือนะครับขึ้นมาช่วง บนนะครับช่วงช่วงตัวของคนไข้นะครับ จัดเสื้อให้ตรงนะครับ <coughs> มือซ้าย อยู่ที่ปกเสื้อเขานะครับมือขวาชูสองนิ้วขึ้นมาแล้วก็เช็คแนวกระดูกสันหลังนะครับลากลงไปนะครับ ใช้สัมผัสดูว่ามีโก่งมีคดมีทรุดมีงอตรงไหนหรือเปล่านะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ ชิดกระดูกด้านขวาของคนไข้นะครับไม่กดที่กระดูกเขานะครับ ขึ้นลงสักสามรอบนะครับ ใช้ตัวโยกช่วยนะครับไม่ได้ใช้ มือกดลงไปนะครับโยกใช้โยกตัวช่วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขูดมะพร้าวนะครับมือซ้ายยกขึ้นมา เอามือขวากำนิ้วโป้งมือซ้ายนะครับแล้วก็ขูดไปที่ร่องสะบักนะครับ อ่า ร่องสะบักนะครับสามสิบครั้งนะครับ ถ้าเราไปทำจริงก็ประมาณสามสิบหกครั้งก็ได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ อ้อมไปทำอีกฝั่งครับมาทางปลายเท้านะครับเราไม่ข้ามหัวคนไข้นะครับ นวดคลาย กล้ามเนื้อ ฝั่งซ้ายชิดกระดูกของคนไข้นะครับ ทำช้าๆโยกช้าๆครับไม่ต้องไวครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาขูดมะพร้าวนะครับมือขวา อ่าใช้มือซ้ายกำแม่โป้งมือขวานะครับ ขูดไปที่สะบัก ด้านซ้ายของคนไข้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มายืนที่ด้านศีรษะของคนไข้นะครับ โม่แป้งนะครับใช้น้ำหนักลงที่ส้นมือนะครับกระดกปลายนิ้วขึ้นมานะครับ ไปตามแนวกล้ามเนื้อข้างกระดูกทั้งสองข้าง ตั้งแต่ช่วงอกไปถึง เอวถึงสะโพกก็ได้นะครับ ทำสักสามรอบนะครับ เสร็จแล้วก็จับทิศออกด้วย อ่ะแล้วเราก็มายืนที่ มุมด้านซ้าย ของคนไข้นะครับ <coughs> ย่อตัวลง จับศีรษะของคนไข้หันหน้ามาทางเราแล้วก็เอาวางไว้ตรงข้ามหลุม ของเตียงนะครับ มือขวา อยู่ที่กกหูของคนไข้นะครับไม่ได้ไม่ได้ปิดรูหูของคนไข้นะครับมือซ้ายอยู่ที่สะบักด้านซ้ายของคนไข้นะครับเป็นรูปกากบาท แล้วก็ยืดยืดออกจากการโน้มตัวไปข้างหน้านะครับโน้มตัวไปข้างหน้ายืดออกจากการคนไข้ไม่เกร็งแล้วเราก็ ออกแรง กระแทกลงไปนิดนึงครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยกศีรษะคนไข้ให้ไปอยู่ที่หลุมเอ้ยขอบหลุมฝั่งตรงข้าม มือซ้ายอยู่ที่กกหูของคนไข้ไม่ปิดรูหูของคนไข้นะครับมือขวาอยู่ที่สะบักด้านขวาของคนไข้เป็นรูปกากบาทแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงยืด ยืดคนไข้ไม่เกร็งเราก็ออกแรง ใครทำไม่ได้ก็บอกพี่เลี้ยงนะครับ อ่ะต่อไปเราทำท่าเทพนมนะครับ พนมมือขึ้นมาเว้นร่องกลางมือไว้นะครับร่องกลางมือนี่เราจะเอากระดูกสันหลังครับแนวกระดูกสันหลังไว้ตรงร่องกลางนะครับให้คนไข้อ้าปาก แล้วเราก็ไล่ตั้งแต่กระดูกช่วงอกไปถึงช่วงเอวสะโพกได้นะครับแต่ช่วงอกเนี่ยลงหนักได้ ช่วงเอวก็เบาลงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ด้านซ้ายมือ ข้างตัวของคนไข้นะครับอ่า ช่วงอกช่วงเอวนะครับทำท่าผีเสื้อ มือขวาอยู่ที่สะบักด้านซ้ายของคนไข้ มือซ้ายอยู่ที่สะบักด้านขวา
แม่ก็เจ็บนะหลังเนี่ย
บิดทวนเข็มนาฬิกานะเอ้ยบิดตามเข็มนาฬิกานะครับ กดบิดกระแทกกดบิดกระแทกกดบิดกระแทกลงไปนะครับ ช่วงอกแรงได้ช่วงเอวเบาหน่อยนะครับ ให้คนไข้อ้าปากไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงช่วงสะโพก ก้นของคนไข้นะครับ จะจัดกระดูก อ่ามือซ้ายยกเท้าขวาของคนไข้ขึ้นมาเอามือขวาสอดอ้อมไปนะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยเราจะอยู่สะโพกด้านล่างนะครับข้างซ้ายของคนไข้นะครับ ง้างมาให้สุดแล้วก็กระตุกเข้าหาตัวนะครับใช้เอวช่วย เสร็จแล้วก็เอามือขวาอ้อมไปจับ บนหัวเข่าเขานะครับด้านนอก เหนือหัวเข่านะครับ มือซ้ายอยู่ที่สะโพกด้านขวาของคนไข้นะครับ ด้านบนนะครับ
คุณครูทำไหม
ง้างให้สุด
คุณครูทำไหมคุณครู
ใช้เอวบิด
แม่จะนอนคุณครูทำไหม คุณครูทำให้ไหม
แล้วก็มาทำอีกข้างนะครับเหมือนกันยืนตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ข้างนี้เราจะใช้มือซ้ายโอบ เข้าไปประคองขาเขานะครับมือขวาก็อยู่ที่สะโพกด้านขวาด้านล่างของคนไข้นะครับ <coughs> ยืดให้สุดแล้วก็ อ่า เสร็จแล้วก็ใช้มือซ้ายอ้อมมา อยู่ที่เหนือหัวเข่าด้านซ้ายของคนไข้มือขวาวางอยู่สะโพก ฝั่งซ้ายของคนไข้นะครับ ยืดให้สุดแล้วก็บิด
ดูวิทยากรหันหน้าไปทางปลายเท้านะครับไม่ใช่หันหน้าไปทางโน้นเออหันหน้าไปทางปลายเท้าสิครับ
อ่ะ เสร็จแล้วก็มากดจุดเวยจงครับ
เว้ย
มือขวานิ้วโป้งมือขวาอยู่ที่ร่องกลางข้อพับเข่านะครับ
ขึ้นมาแล้วกดลงไปเลยถ้าเกิดใช่เขาจะสะดุ้งเอง
มือซ้ายกด ไปอุ้งมือซ้ายกดไปที่นิ้วโป้งของเรานะครับทิ้งแนวดิ่งๆลงไปนะครับ นับหนึ่ง ถึงห้าถึงสิบก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็จุดต่อไปก็ใช้นิ้วโป้งซ้ายวางไว้ที่กึ่งกลางน่องนะครับร่องกึ่งกลางน่อง แล้วก็มือขวาอุ้งมือขวากดไปที่นิ้วโป้งของเรานะครับทิ้งลงไปแนวดิ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็พับ เข่าเขาขึ้นมาตั้งฉากนะครับมือขวา เสียบเข้าไปตรงๆนะครับแขนตรงพับเข่าเขาเข้ามาหาตัวเรานะครับแล้วก็แทงลงไปแรงๆสามทีครับ แล้วก็ กดกล้ามเนื้อข้างเข่าด้านในนะครับ สามที แล้วก็มากดด้านนอกอีกสามทีครับ แล้วก็เคาะส้นเท้าเอามือซ้ายจับปลายเท้านะครับมือขวาเคาะไปที่ส้นเท้ากำหลวมๆ เสร็จแล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งครับ มือซ้าย นิ้วโป้งซ้ายอยู่ที่
จะไปบอกคุณครู
ร่องกลางเข่าของคนไข้นะครับเส้นมือขวากดไปที่นิ้วโป้งซ้ายนะครับ
ผมไม่ได้ผมเป็นผมสอนเขาครับ
อ่ะแล้วก็จุดต่อไปนะครับใช้นิ้วโป้งขวาไปที่ร่องกึ่งกลางน่องนะครับวางไว้ที่ร่องกึ่งกลางน่องอุ้งมือซ้าย กดไปที่นิ้วโป้งของเรานะครับทิ้งลงไปดิ่งๆนะครับ
เนี่ยปวดตรงเนี้ย
นับถึงห้าหรือสิบก็ได้นะครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นออกแล้วแม่จะเข้าตรงนั้นอ่ะ
อ่า เสร็จแล้วตั้ง เข่าของ ยกยกปลายเท้าขึ้นมาตั้งฉากนะครับมือซ้ายเสียบไปที่ข้อพับเข่า ตรงๆแล้วก็งอกลับเข้ามาหาตัวเองแล้วก็แทงไปตรงๆสามทีนะครับ แล้วก็กดกล้ามเนื้อข้างหัวเข่าด้านใน แล้วก็ด้านนอก แล้วก็เคาะส้นเท้าครับ มือขวาจับปลายเท้ามือซ้ายเคาะ เสร็จแล้วให้แบบ นอนหงายครับ
คุณหงายครับ
นั่งลงครับนั่งลง <coughs> แบบชูคนไข้ชูแขนขึ้นทั้งสองข้างเช็คกำลังก่อนนะครับ เช็คทั้งซ้ายทั้งขวาให้เขาต้านไว้นะครับ ว่ามีแรงไหม ซ้ายขวาแรงเท่ากันหรือเปล่าอ่า แล้วเราก็มาคลายกล้ามเนื้อนะครับ คอกล้ามเนื้อข้างคอนะครับข้างกระดูกคอช่วงต้นคอ นวดคลายเส้นนะครับ
ถอยหมอนที่อยู่คอออกหน่อยครับมันจะเปื่อยอ่า
ตึงข้างไหนครับพี่ ข้างนี้เหรอ
เลื่อนหมอนออกหน่อยครับ
อ่ะเสร็จแล้วก็จะยืด ยืดกล้ามเนื้อคอนะครับยกศีรษะคนไข้ขึ้นแล้วเอามือขวาอ้อมไปจับไหล่ข้างซ้ายด้านหน้านะครับมือซ้ายก็อ้อมไปจับไหล่ ข้างขวาด้านหน้านะครับแล้วก็ยกตัวคนไข้ขึ้นครับยืดนับหนึ่งสองสามอ่ะปล่อยลงแล้วก็ยืดไปทางซ้ายครับหนึ่งสองสามเอาลง แล้วก็ยืดไปทางขวาครับหนึ่งสองสามอ่ะปล่อยลง เสร็จแล้วมา ที่มุมด้านขวามือของคนไข้นะครับ ย่อตัวลง มือขวาอยู่ที่ฐานกะโหลกของคนไข้มือซ้ายจับที่ปลายคาง แขนท่อนแขนของเราเนี่ยจะประคองหน้าเขาไว้นะครับ หน้าของคนไข้จะหันไปทางด้านซ้ายมือของเขานะครับ แล้วก็ยืดคอเขามานะครับ ยืดไม้สุด พอเขาไม่เกร็งแล้วเราก็ออกแรงกระตุกนิดนึง ใครทำไม่ได้นะครับยกมือนะครับให้พี่เลี้ยงไปช่วยนะครับ มัน <laughs> เดี๋ยวมีท่าอื่นครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ให้เขาชูมือข้างขวาแขนขวาขึ้นมานะครับ เช็คกำลังครับต้าน ว่ามีแรงเพิ่มขึ้นไหมนะครับอ่ะปล่อยฮะ ข้างซ้ายยังไม่ได้ทำนะครับ ต้านกำลังดู อ่า โอเค วางครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่ มุมซ้ายมือของคนไข้นะครับ ย่อตัวลงมือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลกมือขวา อยู่ที่คาง หน้าของคนไข้จะอยู่ที่ต้นแขนขวาของเรานะครับ ยืดดูว่าคนไข้ไม่เกร็งครับลองหมุนดูเอ๊ะคนไข้เกร็งต้านหรือเปล่าถ้าต้านก็บอกเขา ไม่ต้องเกร็ง พอเขาไม่เกร็งก็กระตุก แล้วก็มาเช็คกำลังครับ อ่ามีแรงขึ้นนะครับ ได้ไหมน้องอิงได้ปะ พี่วัดดูดูน้องอิงให้หน่อยครับน้องอิงไม่ได้ครับ ใครทำไม่ได้ก็ยกมือนะครับวันวันนี้เวลาเยอะฮะ <laughs> พี่พี่ช่วยช่วยดูหน่อยได้ไหม ดูไม่ได้ อ่ะใครได้แล้วมาทำท่าต่อไปนะครับ มือแขนมือขวาจับหัวไหล่ซ้าย มือซ้ายก็ไปจับหัวไหล่ขวานะครับ แขนซ้ายจะอยู่ไอ้แขนขวาจะอยู่ข้างบนแขนซ้ายจะอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านี้คนไข้อ้าปากไว้นะครับแล้วเราก็เอา มือซ้ายของเราไปจับหัวไหล่ด้านซ้ายเขาเพื่อพลิกขึ้นมาเพื่อจะเอา มือขวาที่เรากดไลค์เนี่ย มาไว้ที่แนวกระดูกสันหลังของคนไข้นะครับ แล้วเราก็เอามือซ้ายกด ที่ข้อศอกของคนไข้เข้าไปใต้รักแร้เรานะครับ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป กลิ้งไปตั้งแต่หน้าอกลงไปถึง อกช่วงล่างนะครับกระดูกช่วงล่างได้ ใครทำไม่ได้ครับยกมือครับ ทำได้ไหมครับ อ่าจับไว้อย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วหมอนไปไหนครับเอาหมอนขึ้นมา อ่าเห็นไหมแล้วเราก็เอามือจับนี่ดูกระดูกสันหลังเห็นไหมกระดูกเขาอยู่นี่ถูกไหม เราก็ใช้มือวางไว้เป็นร่อง แล้วให้คนไข้อ้าปากแล้วเราดันข้อศอกเขาเนี่ยเข้าไปใต้รักแร้ เราก็ใช้น้ำหนักตัวกดดิ่งๆลงไป อืม เนี่ยฮะเนี่ยเราหาแนวกระดูกสันหลังเขาก่อนเห็นไหมครับจะทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยทิ่มลงไปแล้วเราก็งอเลยมันก็จะเจอเจอเลยแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยหาเจอปุ๊บเราก็งอไปก็ได้มันแล้วแต่ความชำนาญความถนัดของแต่ละคนนะครับเนี่ยเราก็เอาศอกเขาไว้ใต้รักแร้แล้วก็กดลงไป ก็ไล่ไปตามแนวกระดูกสันหลังครับ อ่ะ ต่อไปเราก็จะดัดเอวเขานะครับ มาอยู่ช่วงเอว มาอยู่ช่วงเอวเขานะครับ เช็คกำลังก่อนให้เขายกขาฝั่งตรงข้ามเราขึ้นมา แล้วเราจะกดเหนือหัวเข่านะครับให้เขาต้านแรงมีแรงไหมทั้งสองข้างเช็คดู อ่า แล้วเราก็ให้เขาตะแคงข้างหันหน้ามาทางเรานะครับ ขาล่างเหยียดตรงขาบนงอนะครับ ถ้าวางท่าถูกก็ส้นเท้าของคนไข้ก็จะเลยเตียงออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จับหน้าของคนไข้หันขึ้นมองเพดานนะครับ แล้วเราก็สอดมือเข้าร่องข้อศอกด้านบนของเขานะครับ ไปจับแนวกระดูกสันหลัง ข้อสุดท้ายที่ต่อสะโพกนะครับ ประคองไว้ เขย่าเขย่า ยืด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 เขาไม่เก่งปุ๊บเราก็บิดเอวเรา มันก็จะลั่นขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้วก็เทสข้างที่ทำดู อ่ะมีแรงต้านขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง <laughs> ทำได้ไหม อืม เราดันขึ้นมาเยอะ จับที่กระดูกสันหลังเขาเลยนะก็แบบส่วนใหญ่เรามาทำช่วงนี้เราก็ต้องจับดูข้อนี้ เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็บิดเอวบิดเอวเรา บิดเอวเราไม่ได้ว่ากดลงไปอย่างนี้บิดเอว อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำท่านั่งนะครับ ให้คนไข้หันหน้าออกไปข้างนอกนะครับ อ่ะ ให้คนไข้กางปีกไก่ขึ้นมาครับ แล้วเราก็เทส กดลง ต้านไว้ กดลง อ่า โอเค วางลงครับ ขาซ้ายอยู่บนเตียงนะครับ ข้อศอก ขวากับคางคนไข้ ล็อกอยู่ด้วยกันนะครับ หูของคนไข้จะชิดหน้าอกเรานะครับ มือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลกนะครับ มือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลก อ่า แล้วก็บิดมาทางขวามือนะครับ บิดมาทางขวามือ บิดสุดแล้ว อ่า คนไข้ไม่เกร็งนะครับ ดูว่าคนไข้ไม่เกร็ง เขาไม่ได้ต้านเรา เราก็ยก
นั่นคือมันล็อก
ยก
เป็นตัวประกัน
มือซ้ายตรงที่ประคองฐานกะโหลกขึ้น
ตัวประกันเนี่ยนะ
แล้วก็บิด นิดเดียวครับ ออกแรงนิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะเลยครับ เสร็จแล้วให้คนไข้ เช็ด แรงต้านใหม่นะครับ อ่า มีแรงนะครับ อ่า ข้างยังไม่ทำมันก็จะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะฮะ ใครทำไม่ได้ก็ยกมือนะครับ อ่า
ก็มันหลั่นเพราะมันหลั่นมาแล้ว
คือบางทีมันก็ไม่ลั่นครับ มันลั่นไปหลายท่าแล้วครับ <laughs> เนี่ยอยู่เห็นไหมฮะ เข้าร่อง
แขนคนยาวเข้าร่องได้มือถึงหัวนี่มือแม่จะไปหาหูยังไม่ไปเลย
อันเนี้ย ชิด ชิด ชิด
แขนเขาสั้นไงแขนสั้น
หูเนี่ยชิดอกเรา มือซ้ายอยู่ที่ฐานกะโหลกเห็นไหมฮะ ยืดมาให้สุดเนี่ย ยืดมาให้สุด เราไม่ได้ เราไม่ได้ยืดมาตั้งแต่ต้นอย่างนี้นะ เนี่ยยืดมาให้สุด แล้วก็ยกออกแรงที่ฐานกะโหลก แล้วก็บิด อันนี้ก็มันคงดังไปเยอะ <laughs> อ่า เสร็จแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ยกขาขวาขึ้นมา ขา <laughs> อันนี้ อันนี้ขา <laughs> อ่า แขนข้างซ้ายกับ ไอ้ข้อศอก ข้อศอกซ้ายกับคาง คางเขาเนี่ยจะล็อกอยู่ด้วยกันนะครับ หูข้างซ้ายเขาจะแนบหน้าอกเรานะครับ มือขวาเราอยู่ที่ฐานกะโหลกเขา แล้วก็บิดมาทางซ้ายมือของเรานะครับ ยืด เขาไม่เก่งปุ๊บ เราก็ <laughs> อย่าลืมว่าใช้ มือขวาที่ประคองอยู่ฐานกะโหลกเนี่ย ยกขึ้นด้วยนะครับ ช่วย อ่า อย่างเงี้ยมันสูงไปครับมันสูงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสูงไป
อันนั้นมันเรียกตัวประกันแล้วนะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็เช็คกำลังครับเช็คกำลัง
อันนี้เรียกตัวประกันแล้วเนี่ย อันนี้ล็อกเป็นตัวประกันแล้วเนี่ย
เช็คแรงเช็คแรงอ่ามีแรงครับมีแรง ท่าต่อไป เป็นท่าที่จะ save หมอผู้หญิงนะครับ มือขวาวางอยู่ที่
ไหล่ขวา
ไหล่ขวานะครับ แบมือออกมาเอาคางคนไข้นะครับมาวางไว้ที่มือเราหรือว่าจะเป็นตรงข้อมือเราก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็มือซ้ายประคองอยู่ที่ ด้านหลังศีรษะนะครับ เนี่ย องศาเดียวกันนะครับกับที่เราดัดเมื่อกี้ เนี่ยคนไข้ไม่เก่ง ดึงสุดแล้วเนี่ยมันจะรู้ว่าอ่ามันล้างละมันล้างละเราก็กระตุกนิดนึงครับ เสร็จแล้วทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับเปลี่ยนมือซ้ายมาประคอง คางของคนไข้นะครับ แล้วก็มือขวาอยู่ที่ฐานกะโหลกเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่หลังศีรษะของคนไข้นะครับ อ่าคนไข้ไม่เกร็งเรายืดไม้สุดปุ๊บก็ ดึง
ได้ไหมครับ
ต่อไปเป็นท่าบาร์เบอร์นะครับ มือซ้ายอยู่ที่ไหปลาร้า วางลงไปมือขวาอยู่ที่ทัดดอกไม้นะครับ ให้คนไข้นั่งหลังตรงยืดตัวขึ้นนะครับหลังตรงยืดตัวขึ้นบอกเอียงซ้ายอ่าเอียงซ้ายถ้าแล้วก็ยืดไม้สุดนะครับคนไข้ไม่เก่งเราก็ ออกแรงลงไปนะครับอ่าอย่าไปปิดรูหูของคนไข้นะครับเอามือ เนี่ยระนาบเดียวกับพื้นอย่างนี้นะครับ ใช้แค่สันมือตรงนี้เองครับตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ทำทำด้านข้างเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับ <laughs> ยืดยืดเราไม่เก่งเราก็ ดันลงไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันอาจจะดังไปหลายท่าแล้วอันนี้มันก็จัดเหมือนเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คนไข้ เหยียดปลายเท้าไปที่ปลายเตียงครับ อ่าแล้วเราก็ขึ้นมายืนข้างบนหันหน้า ไปทาง โบสถ์นั่นก็ได้นะฮะแล้วก็ เอาขาแนบหลังคนไข้นะครับให้คนไข้ชูมือขึ้นมา แล้วเราก็ดึงยืดสักสามรอบนะครับ เสร็จแล้วให้คนไข้ประสานมือไว้ที่ท้ายทอยนะครับ แล้วเราก็เอามืออ้อมเข้ามาจับ มือของคนไข้ที่ท้ายทอยนะครับ โน้มตัวคนไข้ไปข้างหน้า ยืดตัวคนไข้ขึ้นมาแล้วก็ยก อ่า ท่าต่อไปก็ให้คนไข้ประสานมือไว้ก่อนนะครับ เราจะเว้นช่องว่างอ่ะพี่ขยับขึ้นไปนิดนึง ช่องว่างระหว่างคนไข้กับหมอนะครับ หนึ่งฝ่ามือก้นคนไข้กับหัวเข่าเราเนี่ยห่างกันหนึ่งฝ่ามือ แล้วเราเอาแขนสอดเข้าไปครับ แล้วก็โน้มตัวคนไข้ลงมา เอามืออ้อมไปแตะสะบักด้านหลังของคนไข้ อ่า คลายยกคลายนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นมา ไม่ต้องให้คนไข้ยกตัวช่วยนะครับเราเป็นคนยกเองบอกคนไข้ไม่ต้องยกช่วยอ่ะปล่อย ยืด ปล่อยพอคนไข้ไม่เกร็งปุ๊บเราก็ ออกแรง เสร็จแล้วก็ ทำท่า หงเฟยหงนะครับ ให้คนไข้นั่งขัดสมาธิ เราจะมายืน เอาขาข้างซ้ายยืนกับพื้นก็ได้นะครับถ้าสำหรับคนที่คิดว่า balance ไม่ค่อยดี เอาขาขวาเนี่ยมาพาด ข้างหน้าของคนไข้นะครับขาด้านหน้าล็อกไว้นะครับ มือซ้ายไอ้มือขวา